สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีช่วงดึกๆอะตีหนึ่งศูนย์หกนาทีโอ้โหตีหนึ่งเลยนะวันนี้ วันนี้ออกตัวช้าเลยฮะเนื่องจากฝนตกกันตอนนี้ โอ้โห น้องฝนนี่รู้เวลามากเลยฮะเหมือนมันรอผมเลิกงานนะ โอ้โหรถอุตส่าห์ล้างมา <laughs> อุตส่าห์ไม่ขับไม่ขี่นะอาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์กว่าๆนะ แหมวันนี้เอาออกมาปุ๊บ ตกเลยฮะ โอ้ย กะว่าจะขี่หล่อๆสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะ บรรยากาศหลังเลิกงานวันนี้ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะมาดูกันซิว่าค่ำคืนนี้เราจะเจออะไรบ้างฮะ ตอนนี้ก็เจอแล้วน้องฝนนะตอนนี้ ตกหนักเลย ปอแปะปอแปะตอนนี้ ไฟสปอตไลท์ทำงานทันทีครับวันนี้ อ่ะได้ทดสอบระบบด้วย อีกสองวันทุกคนอีกสองวันทริปน่านของเราก็จะเริ่มขึ้นแล้วฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะพายุก็เข้าอีกช่วงนี้โอ้อุปสรรคเยอะมากฮะ เห็นบอกว่าพายุเข้าวันที่สิบเจ็ดนี้นะ ขึ้นไปทางประเทศจีนนะแต่ว่ามันจะวกกลับมาแถวภาคเหนือของประเทศไทยนะ อาจจะทำให้แถวเชียงใหม่เชียงรายแถวน่านแถวนั้นเนี่ย อาจจะเกิดฝนตกหนักฮะน้ำป่าไหลหลากได้โอ้โหทริปเราก็ plan ไปแล้วด้วยวางแผนได้หมดแล้ว ต้องรอลุ้นอีกทีฮะใกล้ๆวันก่อน แต่ตอนนี้ผมก็ฝ่าฝนไปก่อนนะ บรรยากาศช่วงตีหนึ่งเจ็ดนาทีฮะ ไฟสปอตไลท์เต็มระบบเลย ไฟเหลืองนะทุกคน เดี๋ยวจะดราม่าอีก <laughs> ไฟสีเหลืองอะ ไม่ใช่ไฟสีขาวนะช่วงนี้ก็ เห็น กระแสกำลังมาโอ้โหกำลัง ว้าวุ่นเลยฮะ คนที่ติดสปอตไลท์นะ บางคนก็ติดแล้วก็เปิดสุ่มสี่สุ่มห้าในเมืองไม่ต้องไม่ต้องไปเปิดมันหรอกฮะไฟสปอตไลท์อะ มันรบกวนชาวบ้านเขา แต่ยังไงก็ผิดอยู่แล้วฮะติดอะ <laughs> กฎหมายก็บอกงั้นนะ ภารกิจวันนี้ฮะฝ่าสายฝน อุณหภูมิตอนนี้ยี่สิบห้าองศาโอ้โห วันนี้ก็มากับมุมมองกล้อง Insta X สี่ นะ ติดอยู่ที่ข้างหน้าเลยฮะทดสอบไมค์ด้วยวันนี้ ตอนนี้ผมอัดเสียงผ่านไมค์ ดี เจ ไอ นะ กับชุดกันฝนใหม่ด้วยฮะโอ้โหใช้ดีมากครับตอนนี้โอ้ยทุกอย่างต้องลองให้หมดอะ ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่าชุดกันฝนใหม่ของผมเนี่ย ชุดนี้ก็ได้มาราคาพันกว่าบาทนะ โคต <laughs> รแพงเลย แต่ว่ามันมันมันดีอะทุกคน มันไม่เหมือนชุดกันฝนทั่วไปนะ ชุดกันฝนทั่วไปก็จะเป็นชุดแยกนะเสื้อผ้ากางเกงแยกเป็น คนละส่วนนะแต่ว่าตัวที่ผมใส่นี่คือ มันเป็นชิ้นเดียวกันเลยฮะกางเกงแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นชุดเดียวกันเลย ผมชอบมากเลยใส่ง่ายมากครับเมื่อกี้ผมใส่แป๊บเดียวเอง มีซิปให้โอ้เยอะมากซิปแต่ว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องรูดทุกซิปหรอก รูดแค่ตรงเสื้อก็พอแล้ว ถ้ารูดเยอะมันก็จะ ตอนประกอบเนี่ยมันจะยากหน่อยเออเราก็ไม่ต้องรูดเยอะ เนี่ยไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะโอ้ชุดเท่มากเลยฮะ และกันฝนดีด้วยทุกคนโอ้โห ได้ยินแต่เสียงเม็ดฝนเนี่ยมันมาโดนชุดของเราเนี่ยป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะ ไม้ไม้ยึดกล้องของเราก็ทำงานดีมากตอนนี้ตอนนี้ผมยืดมาแบบประมาณ น่าจะประมาณ ห้าสิบเซนนะอ่าห้าสิบเซนน่าจะได้เยอะ ไม่ได้ยืดสุดนะถ้ายืดสุดนู่นนะอยู่บนหัวเลยแหละ เออเดี๋ยวมันดูแล้วมันจะ ตลกไปอะเดี๋ยวค่อยไปยืดนู่นแถวน่านนะ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะ ถ่ายตอนที่เรากำลังขับรถอยู่นะวิ่งโอ้ชิวๆนะเห็นตัวรถเราอ่าเห็นเราด้วย เหมือนมีคนมาถ่ายให้อะอะไรประมาณนั้นเลย ยืดมากไม่ดีฮะเพราะว่าข้างหน้าเป็นอุโมงค์ด้วย อืมเดี๋ยวไปถึงบ้านนะต้องฉีดน้ำล้างหน่อยแล้วเนี่ย ช่วงที่มันยังคราบสกปรกมันยังไม่เกาะแน่นนะ เอาน้ำฉีดล้างก็น่าจะโอเคอะ ถ้าทิ้งไว้นานมันจะแน่นนะ อุตส่าห์ล้างแล้วก็ขี่รอๆไปออกทริปนะ แต่ก็อย่างว่ากว่าจะถึงน่านผมว่ามันก็ต้องเจอฝน สักจังหวัดแหละ มันคงไม่รอดหรอกรถไกลจะสวยจะเงาขนาดไหนก็ไม่น่ารอดนะ โอ้โหน้ำขังน้ำขังทุกคน โอเค รถผมก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องมาใหม่ครับทุกคนโอ้โห ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะขี่ดีมากครับตอนนี้ เครื่องยนต์รู้สึกว่าจะเบาขึ้นนะ เงียบขึ้นนะ โอ้โหน้ำกระจายเลยฮะ ถ้าได้ยางดีๆหน่อยน่าจะขับมันนะ ยางเดิมเนี่ยมันลื่นมากเลยอะ เนี่ยมันขึ้นเส้นเนี่ยเส้นจราจรเนี่ยมันรู้สึกได้เลยนะว่า รถมีอาการนะ เอ๊ะมุมมองวันนี้น่าจะสวยนะ มุมมองกล้องเนี่ย กำลังสวยอะยืดประมาณนี้แหละประมาณห้าสิบเซนนะ ไม่สูงไม่ต่ำเกินไปเฮ้ยนั่นมันรถอะไรนะ นั่นมันรถคุณตำรวจเนี่ย อืม โอ้โหโอ้โหน้ำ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 ทุกคนน้ำ ไฟเขียวทุกคนไฟเขียว เอาเลยไหมเอาเลย <laughs> ทันหรือเปล่านะ ก็ต้องคอยสังเกตกล้องด้วยฮะ ยึดไม่แน่เนี่ยชี้หายเลยนะ กล้องร่วงนี่ <laughs> เดี๋ยวโอ้กล้องแพงด้วย เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายภาพสวยๆงามๆมาฝากทุกคนนะถ้ากล้องร่วงเนี่ย แต่จริงๆไม้มันก็มี เขาเรียกว่าเชือกนะอืมมันมีเชือก safety ให้ฮะ กันร่วงกันหล่นอีกรอบหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่หรอกตอนนี้ ต้องระวังไม้เรานิดหนึ่ง <laughs> ปกติมุดสบายไง ชุดกันฝนผมเท่ไหม เท่ปะ น่าจะกันดีแล้วเพราะว่าตอนนี้ข้างในร่างกายผมรู้สึกว่ามันมันอุ่นดีอะมันไม่รู้สึกว่าเย็นเลย ถือว่าคิดถูกแล้วที่ซื้อตัวนี้มา แต่ว่ารองเท้าน่าจะเปียกนะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกกันได้แค่นี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดแล้ว วันนี้ก็ทดสอบ โอ้หลายระบบเลยนะวันนี้ทดสอบทั้ง รถมอเตอร์ไซค์เราด้วยรถทดสอบหลังจากที่ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายทดสอบไม้ยึดกล้องนะ ทดสอบเสื้อกันฝน อืม ทดสอบหลายอย่างเหลือเกินวันนี้ กะว่าเราเดินทางก็จะได้ไม่มีปัญหาเนี่ยถ้าเดินทางมันต้องเจอฝนแบบนี้อยู่แล้วอะ ก็ไม่มีปัญหานะเนี่ยสบายสบาย ฝนก็หนักอยู่นะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ปอแป๊ะปอแป๊ะนะตอนนี้ลงเม็ดลงเม็ดหนักแล้ว โอ้โหบรรยากาศนะบรรยากาศแบบนี้นั่งกินชาบูนะ ความเร็วก็ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบห้าสิบนะ ใช้ความเร็วไม่ได้อะน้ำมันขังที่ถนนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ขี่ด้วยความเร็วเนี่ยอาจจะทำให้เขาเรียกว่าอาการเหินน้ำอะ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถล้มได้อะ ก็ไปแบบนี้ฮะชิวๆใครที่จะออกทริปช่วงหน้าฝนก็ต้องทำใจฮะ อ่ะถึงทางเข้าบ้านเราแล้ว หมวกกันน็อกเราก็โอเคยอดยอดเยี่ยมเลย ไม่มีฝนเข้าแน่นอน อืมแต่ว่า เราต้องเปลี่ยนชิวใหม่นะถ้าจะออกทริปเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นชิวใสนะสำหรับหมวกกันน็อก ชิวสีรุ้งมัน มันมืดไปฮะ โอ้ผมจะเข้าหมู่บ้านได้ไหมเนี่ยการ์ดอยู่ข้างในเสื้อกันฝนนะ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้โหชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำว่าวันนี้ นอนสบายแน่นอน อืม มีรถตามมาไหม จงเดี๋ยวโจรมาปล้นอีก เงียบดีฮะ ตีหนึ่งสิบห้าทีฮะโอ้ผมก็ไม่เคยถึงบ้านช้าขนาดนี้นะวันนี้ก็อย่างว่าแหละฝนตกแล้วทุกคนนะ ก็อาจจะเลยเวลามาหน่อยหนึ่งนะ วันนี้ก็ซ้อมเป็นการซ้อม ซ้อมก่อนนะก่อนที่จะไปออกทริปเจอฝนแบบนี้แน่นอนนะไม่ต้องกลัว อ่ะใกล้จะถึงบ้านผมแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเป็นการซักซ้อมก่อนที่จะออกทริปนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ